พี่พลอยคะ ขอสามสิ่งที่ว่าทำไมเราถึงต้องสนใจอสังหา
เรื่องอสังหาเนี่ยไม่ใช่คนสนใจแค่ตอนนี้นะ มันมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตสิ่งแรก ที่คนสนใจเรื่องอสังหาเพราะว่าตัว demand supply ผู้ซื้อผู้ขายความต้องการมันไม่มีขีดจำกัด มันเลยทำให้อสังหามันดูว้าว ข้อที่สอง ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อ ปัจจุบันเศรษฐกิจเลิศก่อนหน้านั้นเราเจอสภาวะเศรษฐกิจโรคระบาดที่เป็นโควิด อสังหา drop ตอนนี้ไปดูสิ อสังหาจากเมื่อก่อนอาจจะขายที่ดินหนึ่งไร่สองล้าน ตอนนี้หนึ่งไร่สี่ล้าน ข้อสุดท้าย ในเรื่องของการทำกำไร สามารถทำกำไรโดยการที่ใช้สลิปเงินเดือน กู้ธนาคารก็ทำกำไรได้ตั้งแต่ตอนซื้อ แล้วก็สามารถออมเงินโดยที่ให้ผู้เช่าเป็นคนจ่าย back แทน สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นการออมเงินแบบมันเก็บเป็นอสังหา ตอนนี้ราคามันเท่านี้สามารถถือเก็งกำไรแล้วขายออก ได้กำไรเป็นสองเด้ง จากที่เราปล่อยเช่ารายเดือนแล้ว ก็ยังได้กำไรในตอนขายออกด้วย แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่อสังหาทำไมถึงน่าสนใจ